เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้กาชาเลยนะครับ นั่นก็คืออุนคิโอร่านะ นี่คือซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากเกมเลยนะ ก็จะเป็นธีมแบบยุคในโลกอนาคตนะอารมณ์แบบ cyberpunk นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวพี่อุ่นในเวอร์ชันนี้กันนะ ออกแบบก็ดูดีนะครับ แต่เสียอย่างหนึ่งเลยนะ ผมไม่ชอบไอ้หน้ากาก <laughs> นะครับไหนๆก็เป็นธีมโลกอนาคตแล้วน่าเอาหน้ากากตรงนี้ออกไปหน่อยนะ อยากให้แบบเหมือนคนปกติหน่อยเอาพอมีหน้ากากมันดูแปลกๆไปนิดนึง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอุนคิล่าในเวอร์ชันนี้จะเก่งเหมือนความเท่ของพี่เขาหรือเปล่านะครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับอุนคิโอล่าในเวอร์ชันนี้ต่อให้เขามาจากโลกอนาคตก็ตามนะแต่เขาก็ยังคงเป็นเผ่าอารันคาแล้วก็เอสปาดาอยู่เหมือนเดิมนะครับเวอร์ชันนี้เป็นรูปแบบตัวละครสีแดงนะสาย skill SP จะอยู่ที่ 888 นะตอง 8 ที่เลเวล 200 นะครับแล้วก็อุนคิโอล่าในเวอร์ชันนี้จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับเผ่าควินซี่ได้แรงขึ้นนะเพราะว่าเขาเป็นผู้สังหารควินซี่นั่นเองนะครับในส่วนของลิงก์ที่อุนคิโอล่าได้รับเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของความแรง skill แรงขึ้น 20% นะครับแล้วก็จะได้ในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ 12% มี 2 ลิงก์ในลิงก์เดียวนะครับแล้วก็เป็นลิงก์แบบมาตรฐานด้วยนะถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีเลยนะครับใช้เองก็แจ่มเอาไปใส่ให้เพื่อนก็ดีนะสำหรับลิงก์แบบนี้นะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่อุนคิโอล่าได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยอุนคิโอล่าจะได้ในเรื่องของโบนัสในการกำจัดศัตรูด้วยครับโบนัสในการกำจัดศัตรูเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณกำจัดศัตรูตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับโดยที่อุนคิโอล่าแค่หงายหน้าอยู่บน field ก็พอนะอุนคิโอล่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนกำจัดก็ได้ให้เพื่อนๆเรากำจัดก็ได้แต่ว่าอุนคิโอล่าต้องหงายหน้าอยู่บน field เท่านั้นนะครับซึ่งมันจะปลดล็อกความสามารถต่างๆตามที่เขากำหนดนะครับอย่างแรกคุณจะได้ความแรง skill เพิ่มขึ้น 20% เมื่อศัตรูถูกกำจัด 20 ตัวละครโดยที่อุนคิโอล่าหงายหน้าอยู่บน field นะครับอย่างที่ 2 เมื่อศัตรูถูกกำจัด 40 ตัวละครโดยที่อุนคิล่าหงายหน้าอยู่เนี่ยเขาจะได้ความแรง skill เช่นกันอีก 20%แต่ว่า ability ที่ 2 นี้มันจะส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้ครับอันนี้ส่งผลดีมากๆในการลงดัน Limit Breaker Quest นะครับเพราะว่าเขาไม่กำหนดเผ่าไม่กำหนดสีนะทั้งทีมเราได้ไปเลยความแรง skill 20%และดัน Limit Breaker Quest เนี่ยการที่คุณจัดการ monster 40 ตัวละครมันช่างง่ายได้มากๆครับ ability นี้ถือว่าเป็นของดีเลยนะครับเรามาดูในส่วนของ skill passive ที่อุนคิโอล่าได้รับกันบ้างนะอย่างแรกตัวอุนจะได้ในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวก 1 ครั้งนะครับอย่างที่ 2 ทีมปาร์ตี้ฟื้นฟูเลือด 20% เมื่อผ่านฉากสู่ field นะอันนี้ก็ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้ก็ส่งผลดีในดัน Limit Breaker Quest เช่นกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้าย อุนคิโอร่าจะมีในเรื่องของ super armor ด้วยเพื่อจังหวะที่คุณพลาดโดนการโจมตีนะครับคุณจะไม่ล้มไม่ชะงักสามารถออก action อื่นๆต่อได้เลยนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ ability นะเรามาดูกันบ้างว่า ability ที่อุนคิโอร่าได้รับมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกนะครับอุนจะได้ในเรื่องของความแรงถ้าไม่ตายเนี่ย 60% นะที่ผมข้ามในเรื่องของความแรง skill เนี่ย 20% ไม่ใช่อะไรไอ้ 20% นี้จริงๆไม่มีนะครับมันเป็นในส่วนของลิงก์นะเขาเอามาใส่ใน ability ด้วยนะครับถ้าเกิดนับเป็น ability เพียวๆเขาจะไม่มีเพิ่มความแรง skill 20% มาให้โดดๆนะครับ มีในส่วนของไม่ติดอ่อนแรง 100% ด้วยนะก็สามารถเอาไปช่วยในการตีกิลควิมซี่ระยะไกลได้เพราะมันจะเป็นบ่ออ่อนแรงนะครับเพิ่มความกว้างของ skill อีก 20% นะทำให้การเล็ง skill การเคลียร์ monster จาก skill เนี่ยง่ายขึ้นนะครับเบิ้ล hit skill บวก2นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยจะติดนานขึ้นอีก5วินาทีนะก็อุนมีในเรื่องของการแปะ สถานะผิดปกติอ่อนแรงด้วยนะครับแล้วก็ ability ต่อมานะครับเพิ่มโอกาสให้ตัวละครเผ่าควิมซี่เนี่ยติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะเพราะอุนคิโอล่าเป็นตัวละครสังหารควิมซี่อยู่แล้วเวลาคุณเอาไปตีกิลเนี่ย ability นี้ได้ใช้งานได้ดีมากๆดีกว่าที่แบบ มันกำหนดแค่สีด้วยนะครับเพราะเวลาคุณตีกิลคุณเจอทั้งหมด5สีเนาะอันนี้ไม่สนใจสีมันสนใจแค่เผ่าอย่างเดียวนะและอุนคิโอล่าสังหารเผ่าควิมซี่อยู่แล้วนะครับเพิ่มความเสียหายใส่ตัวละครที่ติดสถานะอ่อนแรงอยู่ด้วยนะก็พูดง่ายๆถ้าเกิดอุนตีใส่ตัวละครที่ติดอ่อนแรงเนี่ย damage แรงขึ้นอีก 40% นะครับมีในส่วนของลดค่าป้องกันหลังจากที่ศัตรูถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของเราด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะคุณกดท่าไม้ตายไปคุณได้ของแถมไปด้วยบอสถูกลดเกาะค่าป้องกันไปยุ่ยเลยนะครับแล้วก็อุนคิโอล่านะครับจะมีในเรื่องของเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินด้วยนะครับทำให้ตัวละครของอุนคิโอล่าเนี่ยเล่นได้แบบลื่นๆขึ้นนะสามารถมีความคล่องตัวด้วยนะ dash ได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับอุนคิโอล่ามี Sharpshooter ด้วยไม่สนใจการกาดศัตรูและไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูอีกด้วยนะตีทะลุไปได้เลยนะครับแล้วก็ ability สุดท้ายนะครับจะเป็นการ boost HP 80% ให้อุนคิโอล่าถ้าเกิดอุนคิโอล่าเนี่ยทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะจะได้ boost HP 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะเอาไปบวกกับเบิล hit skill บวก2เนี่ยความแรงมาแน่ๆนะแรงเลยนะครับแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะเพราะอุนคิโอล่ามีการเพิ่มโอกาสให้เผ่าควิมซี่ที่สู้อยู่กับเขาเนี่ยติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นนะครับเวลาคุณไปตีกิ้วเผ่าควิมซี่คุณเจอควิมซี่ล้วนอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น monster หรือบอสนะครับก็ทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติปุ๊บคุณก็ได้ boost HP 80% แถมมันติดง่ายด้วยนะครับอันนี้คือ ภาพรวมของ ability ทั้งหลายของอุนคิโอล่านะภาพรวมก็ถือว่าดูดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำนะครับแน่นอนว่าสาย skill เนี่ยขึ้นต้นด้วย SP นะตามด้วย FCS และช่องที่ 3 เอาเป็น ATK นะครับส่วนช่องที่ 6 เนี่ยเอาเป็นในเรื่องของ SP 3 ดาว คุณจะได้ในเรื่องของความแรงที่แรงที่สุดสำหรับสาย skill นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับที่ผมใช้นะครับผมขอแนะนำไปในเรื่องของบวกพลังกดดันวิญญาณไปได้เลยนะเพราะว่าเป็นสาย skill นะเน้นค่า SP เป็นหลักอยู่แล้ว หรือคุณจะใส่ในส่วนของบวกความแรง skill ไปตรงๆก็ได้ไอ้พวกบวกของเผานั่นแหละนะครับหรือคุณจะใส่เป็นตีมุดดินแบบผมก็ได้นะผมใส่ตีมุดดินไปด้วยเผื่อเจอ monster ที่มันมุดดินนะมันก็น่ารำคาญเหมือนกันก็เลยใส่เป็นตีมุดดินแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับไอของทุกอย่างเนี่ยผมขอแนะนำว่าออฟลองนะครับเอาเป็น boost SP 30% ได้จะดีที่สุดนะบวกค่าพลังกดดันวิญญาณไป 30% นะครับเพราะว่าสาย skill เน้นค่า SP เน้นค่าพลังกดดันวิญญาณอยู่แล้วนะครับและในส่วนของลิงก์นะครับผมจะใช้เป็นในเรื่องของลด cooldown เป็นหลักนะและผมจะใช้เป็นในส่วนของลด cooldown ที่ได้ในเรื่องของความแรงต่างๆเข้ามาด้วยนะอันนี้มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ออก skill ได้ถี่ขึ้นนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของความแรงต่างๆจากลิงก์เข้ามาด้วยนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีลิงก์ประเภทนี้จะใส่เป็นลด cooldown pure ๆก็ได้เช่นกันนะมันก็เล่นลื่นเช่นกันออก skill ได้ถี่เช่นกันนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับโดยส่วนตัวผมจะใช้เป็น2 ability นี้นะครับอย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าพลังตีทั้งหมด 25% นะสำหรับสาย skill ผมใช้อยู่แล้วนะเป็นของตายอยู่แล้วนะเพราะว่าสาย skill เนี่ยเลี้ยงเลือดค่อนข้างง่ายนะโอกาสเลือดเต็มมันค่อนข้างสูงนะครับเลือดลดเนี่ยแบบเรา control ดีๆเลือดเราไม่ลดหรอกนะ ability นี้ก็เลยใช้ง่ายแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีด้วยนะผมก็เลยใช้แบบในแทบทุกๆกรณีเลยสำหรับสาย skill นะครับแล้วก็อย่างที่2ผมยังคงชื่นชอบลดค่าป้องกันอยู่นะครับ ability นี้โดยรวมแล้วเนี่ยอุนคิโอล่ามันมีอยู่แล้วนะครับแต่ผมทำ ability น้ำหอมเพิ่มเข้าไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับให้ผลเนี่ยมันแสดงผลได้เยอะขึ้นสำหรับการลดค่าป้องกันนะเห็นได้ชัดเจนนะเวลาบอสเจอลดค่าป้องกันเลเวล1กับเลเวล2นะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเกิดคุณทำเลเวล2แบบผมเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าบอสมันยุ่ยมากๆนะผมเลยค่อนข้างชื่นชอบกับ ability ลดค่าป้องกันที่แบบมี2เลเวลนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของลดค่าป้องกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันต้องกดทำให้ตายใส่บอสเนาะใส่ศัตรูที่โดนมันถึงจะโดนลดค่าป้องกันเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ชื่นชอบเพื่อนๆจะใส่เป็นในเรื่องของ Boost SP ไปเลยก็ได้อันนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยลิงก์ของอุนคิโอล่าดีด้วยนะสามารถใช้เป็นลิงก์จริงได้นะ ability นี้มันก็ส่งผลกับลิงก์ด้วยเช่นกันเพราะมันไปบวกค่า status ข้างต้นนะครับมันก็เลยส่งผลในเรื่องของโบนัสน้ำหอมเวลาไปเป็นลิงก์ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆอยากจะตีกิจติดคิแบบ 100% สำหรับคนที่มีตัวละครแค่1/5ไม่ได้มี คัมภีร์ FCS ก็เอาเป็นคัมภีร์ FCS ไปก็ได้นะทำให้ค่าโดยรวมของค่า FCS มันถึง 1,000 คุณจะตีติดคริแบบ 100% แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่มากกว่า1/5ผมไม่แนะนำละไปทำคัมภีร์ FCS ดีกว่านะครับหรือจะใส่อย่างอื่นไปในเรื่องของตีติดอ่อนแรงแรงขึ้นนะครับหรือจะตีมุดดินอะไรพวกนี้ได้หมดขึ้นอยู่กับการที่เพื่อนๆใช้เลยนะเอาที่มันสอดคล้องกับการเล่นของเพื่อนๆนะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดสำหรับ ability น้ำหอมนะครับแต่ที่ผมใช้ประมาณนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเลยการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกล4ครั้งด้วยกันนะเป็นการยิงปืนไปข้างหน้า4ครั้งนะครับ เรามาดูในส่วนของ skill ที่ 1 กันนะครับสำหรับ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบไกลๆนะครับจะสังเกตได้ว่า monster นี้โดนเก็บเป็นแถบเลยนะ มาดูในส่วนของ skill ที่ 2 กันบ้างนะครับสำหรับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้านะแล้วก็ระเบิดแบบกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ skill 3 กันบ้างนะครับสำหรับ skill 3เนี่ยจะเป็น skill ชาร์จแบบใหม่นะ skill นี้ผู้เล่นบางคนอาจจะงงๆนะผู้เล่นใหม่อาจจะงงกับ skill นี้นะครับ skill นี้เนี่ยมันสามารถชาร์จได้นะการทำ damage จะทำ2ขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่ 1 ก็คือการแปะแบบนี้ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการปล่อยนะครับหรือคุณจะให้ชาร์จจนเต็ม max ก็ได้ถ้าเกิดคุณชาร์จเต็ม max แล้วมันปล่อยเองเนี่ยมันจะเป็น damage ที่แรงที่สุดนะครับคุณสามารถชาร์จค้างจนมันชาร์จเต็ม limit เองได้นะแบบนี้เลย นี่ ปึ๊บ ถ้าแบบนี้เต็มสุด damage ปิดสุดท้ายจะแรงที่สุดนะครับแต่มันมีข้อควรระวังอยู่ก็คือการทำ damage ของ skill 3มันทำ2จังหวะใช่ไหมจังหวะแรกก็คือการแปะ จังหวะที่2คือการระเบิดนะอันนี้จากการระเบิดจะจากการชาร์จเต็มหรือจากการที่คุณปล่อยก็แล้วแต่ก็เรียกว่าเป็นจังหวะที่2หมดนะครับไอจังหวะที่1เนี่ยที่การปล่อยออร่าเนี่ยมันจะทำ damage ใส่ monster เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับที่คุณเห็น monster มันระเบิดแบบเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าการโจมตีครั้งที่1มันทะลุครับถ้ามันทะลุ monster ที่เกิดใหม่มันก็จะโดนต่อนะครับแต่กลับกันถ้ามันไม่ทะลุ monster ที่มันโดนจังหวะจากครั้งที่1เนี่ยมันก็จะนอนแช่อยู่แบบนั้นจนกว่าคุณจะปล่อยจังหวะที่2ออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ที่3เนี่ยถ้าคุณเจอ monster ที่มันมี super armor เจอบอสที่มันไม่ล้มเนี่ยต้องระวังไว้ให้ดีเวลาการกดชาร์จค้างนะครับคุณสามารถกดทีเดียวเพื่อปล่อยไปเลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องกดค้างก็ได้ถ้าเกิดเจอ monster ประเภทที่มันไม่ล้มนะครับเนี่ยกดแบบนี้ได้เลยทีเดียวก็ได้เช่นกันสำหรับ skill 3นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการใช้นะและนี่คือในกรณีของ skill 3ที่การโจมตีครั้งแรก monster ไม่ตายนะ monster มันจะนอนแหมะแบบนี้เห็นป่ะมันจะไม่โดน damage ต่อเนื่องนะครับต้องรอระเบิดอีกทีนึงนะครับจากการชาร์จเต็มหรือจากการที่คุณปล่อยก็ได้นะ มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
見つかったか。ならば仕方ない。任務開始。
เอาล่ะเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะสำหรับอุนคิวล่าในเวอร์ชันนี้นะมาดูกันว่าจะลื่นขนาดไหน skill หนึ่งนี้ก็เป็น skill ที่ดีเลยนะแต่ว่าผมแอบติดนิดนึงนะครับผมไม่ชอบแอนิเมชันมันนะในเรื่องของการเคลียร์ monster เนี่ยหวังผลในการจำกัด monster เนี่ยมันโอเคแล้วถ้ามันไกลนะครับแล้วความกว้างก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับเนี่ยมันไกลแบบนี้เลยเดี๋ยวคุณดูนะเนี่ยยิงปื้มไปเลยเห็นปะมันไกลเลยแต่ว่า ผมอยากให้มันใช้ปืนยิง มันเอามือยิงเหมือนมันปล่อยขึ้นพลังไม่แตกต่างจากเซโร่ร่างเก่าเลยดูดินะดูดิไกลปะไกลนะแต่ผมอยากให้มันเอาปืนยิงมากกว่านะมันดูไม่ค่อยเท่เลย <laughs> แต่นี่ขึ้นอยู่กับความชอบนะขึ้นอยู่กับความชอบผมอาจจะเบื่อแบบปล่อยพลังแล้วก็ได้นะแบบดานบอลเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วนะอยากให้มันปืนยิงมากกว่าอุตส่าห์ถือปืนไปแท้ๆนะมันตีแค่ตีปกติอย่างเดียวเลยปืนเนี่ย <laughs> นะครับภาพรวม gameplay อุลคิล่านี่ดูดีนะภาพรวม skill ต่างๆเนี่ยท่า2ท่า1อะไรพวกนี้ความกงความกว้างความไกลนี่คือโอเค skill 3ก็ยังเป็น skill ที่ใช้งานได้แบบหลากหลายอยู่นะขึ้นอยู่กับจังหวะในการใช้แล้วกันนะครับอย่าไปกดติดแบบชาร์จเต็ม limit มากนะบางจังหวะคือมันไม่ควรชาร์จแล้วนะก็ควรปล่อยนะครับอย่าไปหวังแค่แบบชาร์จเต็มอย่างเดียวนะ skill 3ถ้าเกิด monster มันไม่แตกเนี่ยมันก็จะนอนแหมะนะครับพอมันนอนแหมะคุณต้องปล่อย คุณต้องปล่อยเพื่อมันระเบิดนะครับคุณก็รีบปล่อยไปเลยก็ได้หรือถ้าเกิดบางจังหวะมันชาร์จไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยนะครับอย่าไป ยืนชาร์จอยู่อย่างนั้นนะยิ่งเวลาเจอ monster ที่มี super armor เจอบอสที่มันไม่ล้มไม่ชะงักเนี่ย คุณยืนค้างเนี่ย monster สวนคุณแตก ต้องระวังกันด้วยนะครับและจังหวะ skill 3เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มี boost HP อยู่มันค่อนข้างนรกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะแบบ monster มันจะไม่ตายโดยการโดนสกิดครั้งแรกอ่ะมันต้องรอโดนทับอีกทีหนึ่งต้องรอแบบโดนปล่อย skill 3อีกทีหนึ่งนะครับแบบเนี้ย เห็นปะอ้าว มันตายเลยวะ <laughs> ยังไม่โชว์ทำไมตายเลย
問題ない。任務開始。
มาเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับกับดันโบนัสดันเก็บแต้มนะหลังๆดันโบนัสเก็บแต้มเนี่ยเหมือนเขาไม่รู้จะเอาท้าทายอะไรมานะมันก็เลยจัดแบบกวนตีนซะเลยนะ monster มันเกิดไกลกันมากไม่รู้มันจะทำมาทำไม มันเกิดไกลกันจนแบบน่าหงุดหงิดอะคุณดูมันจะกระจายกันทำไมก็ไม่รู้นะ skill 3เนี่ยข้อดีคือมันเป็น skill ที่เคลียร์ monster ได้เยอะที่สุดแล้วครับเวลามันทะลุนะมันเคลียร์ monster ได้แบบเยอะมากๆมันหลายจังหวะมากๆแต่ว่าข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือถ้าเกิด monster มันไม่แตกในจังหวะแรกเลยแบบเดี๋ยวคุณปล่อยไปเนี่ย แล้ว monster มันไม่แตกอ่ะมันก็จะยืนค้างมันไม่ทะลุหรอกมันต้องรอระเบิดนะครับอันนี้คือข้อดีและข้อเสียของ skill ที่3นะครับข้อดีคือมันแรงนะข้อเสียก็คือมากจังหวะไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิด monster มันแบบมีหลายๆชุดเนี่ยแล้วมันไม่ได้แข็งอะไรมากผมบอกเลย skill 3เป็น skill ที่เคลียร์ monster ได้ดี skill หนึ่งเพราะมันจะระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มเลยมันจะระเบิดแบบปุ้ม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 เป็นหลายจังหวะเลยอ่ะเหมือนตอนที่ผมแนะนำ skill นั่นแหละนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังงงกับ skill 3อยู่สามารถย้อนกลับไปดูช่วงที่ผมแนะนำ skill แนะนำ gameplay ได้นะครับจะมีอธิบายให้เข้าใจอยู่นะ แต่ skill 3เนี่ย <coughs> อุ้ยขออภัย skill 3เนี่ยเอามาใช้ในดันเนี่ยน่ารำคาญมาก monster มันกระจายคุณดูดิเนี่ยมันจะมีจังหวะแบบนี้อยู่ monster อยู่ข้างหลัง อันนี้อันตรายนิดนึงนะครับก็ ดันทำมาขายอุลคิโอร่าแต่ไม่ค่อยเหมาะกับ skill 3อุลคิโอร่างงไหม <laughs> monster มันห่างเนี่ยจังหวะวันเนี้ยถ้า monster มันโดนไม่ตายนะครับมันจะโดน skill 1เอ้ย skill 3แค่ครั้งเดียวนะคุณต้องกดปล่อยอีกทีหนึ่งมันถึงจะมี damage ต่อนะมันจะไม่ระเบิดตุ้ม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 แบบที่คุณเห็นนะครับ ทำไมตายมา
見つかったか。ならば。
เรียบร้อยทำรถเกาะ2คันกันอย่างเงี้ยแหละระเบิดทีเดียวหายเลย
問題ない。邪魔する者は徹底的に排除する。
นับเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะครับที่ออกแบบมาแล้วเก่งเลยสำหรับอุนคิโอรานะเอาตามตรงอุนคิโอราเวอร์ชั่นหลังๆเนี่ยออกแบบมาก็เก่งแทบจะทุกร่างแล้วครับเวอร์ชันนี้ก็เช่นกันนะสำหรับเวอร์ชัน The Future Society นะครับไม่ได้มีดีแค่รูป art หรือโมเดลที่เท่นะเอาจริงโมเดลก็ดูดีด้วยนะครับแต่ที่ดูดีไปมากกว่านั้นก็คือภาพรวมส่วนในการเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ability ที่ได้ทั้งความแรงความคล่องตัวนะการลงการเล่นโอเคเลยนะครับหรือจะเป็นภาพรวมของ skill ทั้ง3 skill ที่ทำออกแบบมาได้เล่นลื่นระดับหนึ่งเลยนะ skill 1ได้ความไกลแน่นอน skill 2ได้ความกว้างแบบชัดเจนส่วน skill 3เคลียร์ monster หมู่มากได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิด monster มันเกิดมาเป็นกระจุกเดียวเนี่ยอยู่จุดใกล้เคียงกันระเบิดแบบเป็นทอดๆแบบที่คุณเห็นในช่วงโชว์ gameplay เลยนะครับมันระเบิดต้ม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 ได้เลยนะครับแต่ skill 3เนี่ยมันได้ทั้งดีและได้ทั้งห่วยนะครับถ้าเกิดคนใช้ไม่เป็นอยู่ในจังหวะที่ไม่สมควรชาร์จมันก็จะลำบากหน่อยมันก็จะกลายเป็น skill ห่วยเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิด monster เนี่ยมันเกิดแค่จุดเดียวแล้วคุณกด skill 3แช่ค้างทั้งที่คุณแบบกดแล้วก็ปล่อยก็ได้มันจะกลายเป็นเสียเวลาเปล่านะครับหรืออย่างที่2เวลาคุณกดใช้กับบอสอันนี้ผู้เล่นใหม่บางคนมีปัญหามากๆชอบไปกดยืนแช่ค้างตรงหน้าบอสคุณจะไปเหลืออะไรคุณก็เจอบอสสวน <laughs> นะครับเพราะตามที่บอก skill 3เนี่ยมันจะทำ damage 2จังหวะจังหวะแรกคือจังหวะแปะและจังหวะที่2คือจังหวะปล่อยนะครับไอ้จังหวะแปะเนี่ยมันกำหนดว่า monster ทุกตัวที่โดนการโจมตีจาก skill 3ในช่วงแปะเนี่ย จะโดนแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วค่อยปล่อยมันถึงจะโดนอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิด monster มันโดนจังหวะแปะแล้วมันตายตัวอื่นเกิดมามันก็จะโดนแปะอีกครั้งหนึ่งครับไอ้พวก skill 3ประเภทนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ความคิดนิดหนึ่งนะต้องระวังนิดหนึ่งนะถ้าเกิดอยาก safe สุดเลยคือการที่คุณมีโล่นะตัวละครที่ใช้ barrier ให้คุณได้อันนี้ก็อาจจะมาช่วยคุณได้นะยิ่งเวลาตีกิวเนี่ยมีเพื่อนที่คอยให้โล่ได้อันนี้ช่วยได้เยอะเลยสำหรับ skill 3ของอุนคิโอล่านะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีโล่ถามว่าใช้ได้ไหมในการตีกิวก็ใช้ได้นะผมก็ใช้อยู่นะผมไปหามุมในการใช้ได้เช่นกันนะครับบางทีก็ต้องดูมุมด้วยแต่แน่นอนความยุ่งยากมันจะตามมานะมันก็อาจจะไม่สบายเหมือนตอนมีโล่หรอกนะครับ ก็ภาพรวมตัวนี้เป็นตัวละครที่แบกได้ดีนะสำหรับอุนคิโอล่านะก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ผ่านตีกิว very hard ในการเคลียร์ Crimson Stand Eater ระยะไกลนะเนื่องจากผมไม่มีตัวละครด้วยนะการลงการเล่นก็เลยยากลำบากมากๆพอมีอุนคิโอล่าเนี่ยผ่าน very hard ได้เลยนะแล้วก็ผมแอบใส่ของผิดด้วย <laughs> ก็ภาพรวมของอุนคิโอล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยก็คือแบบเอามาเป็นตัวละครแบกเลยนะเจอดันต่างๆก็เคลียร์ได้ไม่ว่าจะเป็น Limit Breaker Quest ตีกิวก็ช่วยได้ด้วยนะต้องบอกก่อนเอาไปตีกงตีกิวเนี่ยช่วยได้ระดับหนึ่งเลยสำหรับอุนคิโอล่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการตีกิว Crimson Stand Eater ตัวละครเก่งๆมันค่อนข้างน้อยที่จะแบบแบกได้ผ่านช่วยได้เยอะนะอุนคิโอล่าตัวนี้ ช่วยได้ครับแต่ถ้าเกิดไปตี Nightmare หนึ่งสภาพไม่ไหวนะ ลองมาแล้วลำบากมากนะ Nightmare นี่ของโหดจริงๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอุลคิโอร่าในเวอร์ชันนี้นะเพื่อนๆคนไหนมีแล้วใช้แล้วรู้สึกยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะและที่สำคัญเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะครับสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้เนาะถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปหรือว่าพูดจาให้เพื่อนๆไม่พึงพอใจแต่อย่างใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ